สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู watchOS สามจุดสอง กันนิดนึงนะครับ ก็มีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ คือ Theater Mode ซึ่งอันเนี้ยออกมาแก้ปัญหาเรื่องเวลาเราไปดูหนังในโรงหนัง แล้วก็พอเราพลิกข้อมือเนี่ยหน้าจอมันจะติดเอง ซึ่งอาจจะรบกวนคนอื่นได้ตรงนี้นะครับ ตัวฟีเจอร์ Theater Mode หลังจากที่เราอัปเดตตัว watchOS สามจุดสอง ไปแล้วเนี่ย ใน Control Center พอเราลากจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน ไปที่รูปหน้ากากเนี่ยครับ พอกดใช้งานเนี่ย พอเราเราพลิกข้อมือหน้าจอมันจะไม่ติดเองแล้วครับ วิธีทำให้ติดเองก็คือเราต้องแตะที่หน้าจออย่างนี้นะครับ หรือ หมุนที่เม็ดมะยมขึ้นไปนิดหนึ่งมันก็จะติดขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ลดปัญหาเรื่องการที่เราเข้าโรงหนัง แล้วหน้าจอติดเองพอเราเราขยับมือขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้มากเลยครับ ใครที่ใช้ Apple Watch อยู่อย่าลืมอัปเดตเป็น watchOS สามจุดสอง กันด้วยนะครับ เพื่อใช้งาน Theater Mode ครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ